ให้ท่านผู้ชมใช้ประกบ ทองเหลืองจากตัวตัดโซ่นะครับ ให้มาประกบกับสลักโซ่แบบนี้นะครับ สลักโซ่ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เขาก็ดันออกมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมที่รักทุกท่านครับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับคลิปที่ผ่านมาครับผมได้ ตัวตัดโซ่จักรยานยนต์ไปนะครับ ก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่าน อยากเห็นการตัดโซ่ ว่าเป็นยังไงบ้างใช้ดีไหมนะครับ วันนี้ผมก็ จะได้มาทดสอบ การตัดโซ่ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นโซ่จักรยานยนต์หรือว่าโซ่รถเครื่องนะครับ เป็นโซ่ใหม่ซิงๆเลยนะครับนี่ครับโซ่ใหม่ก็จะมีความแข็งแรงมากนะครับสลักของ โซ่แบบนี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ ไม่เหมือนโซ่ที่เราใช้งานไปนะครับก็จะมีความ สำหรับตัวตัดโซ่นี่นะครับที่ผมได้รีวิวไป มีราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท นะครับก็สั่งมาจาก Lazada ครับ สี่สิบสอง บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็อยู่แต่ละร้าน ว่าจะให้ ส่วนลดหรือเปล่านะครับแต่ผมได้ส่วนลดมานะครับ เพราะว่าซื้อของบ่อยนะครับมีติดบ้านไว้ก็ดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อจักรยานยนต์ของเรา โซ่หย่อนโซ่ยานตั้งจนสุดเกลียวหางปลาแล้วนะครับ หางปลาไม่มีที่จะขันน็อตเข้าไปแล้วนะครับแสดงว่า โซ่สุด ไปสุดแล้วนะครับ เราก็ต้องตัดโซ่ออก ประมาณสองข้อนะครับ สองข้อออกแล้วก็มาต่อใหม่นะครับหย่อนลงมาต่อใหม่นะครับถ้าเรามี ตัวตัดโซ่แบบนี้ ไว้กับบ้านไว้กับเราเราก็ จะตัดโซ่ได้ง่าย ไม่ต้องไปหาช่างครับ ช่างเขาก็คิดราคาแพงนะครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ครับให้ดูหน้าตาครับตัวตัดโซ่ราคาสี่สิบสองบาทครับ ครับ เดี๋ยวเราจะตัดโซ่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเอาโซ่ใหม่ๆนี่เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวคุณพ่อก็จะตัดให้ดูนะครับ นะครับอันดับอันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชม คลายน็อตตัวนี้นะครับคลายน็อตตัวกลางน็อตตัวดำๆนี่นะครับ ให้ เขาพ้นจากรูตรงนี้นะครับ พ้นจากรูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราขันสกรูเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราขันสกรูเข้าไปนะครับเขาก็จะมีปลายขาวๆนี่ออกมานะครับ ให้เราคลายปลายขาวๆเนี่ยครับ ถอยออกมาเลยนะครับถอยออกมาจนไม่ให้เขาโผล่แบบนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เขาก็ไม่โผล่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาตัวตัดโซ่นะครับ ประกบเข้ากับโซ่นะครับ ปกติเราก็จะตัดสองข้อนะครับนี่ครับดูครับหนึ่งหนึ่งข้อสองข้อตรงนี้นะครับ ขันเข้าไปให้ตรงๆนะครับ ดูเกลียว สีทองเหลืองนะครับ กับประกบโซ่นะครับ ตรงแล้วก็ใช้ประแจขันอีกทีนะครับ นี่ครับให้ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมใช้ประกบ ทองเหลืองจากตัวตัดโซ่นะครับ ให้มาประกบกับสลักโซ่แบบนี้นะครับ เราตัดสองข้อนะครับปกติ เราก็ตัดสองข้ออยู่แล้วนะครับนี่ครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับ สลักตัวแรกเราไม่ต้องตัดนะครับเราไปตัดสลักตัวที่สองเลยนะครับ เมื่อประกบทองเหลืองเข้าแบบนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ประแจขันนะครับพ่อขันอีกรอบหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับชม ครับใช้ประแจประแจขันให้แน่นๆเลยนะครับแน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ้าวนี่ครับ เมื่อแน่นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะ ขันสกรูตัวดำๆนี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว จะไปแทงสลักโซ่นะครับให้หลุดออกมาเลยนะครับ คุณพ่อค่อยๆขันนะครับเอาเราลงต่ำๆหน่อย เออนี่นะครับค่อยๆขันเข้าไปอย่าอย่าทำเร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่ทันเออเนี่ยครับ ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่านะครับตึงมือแล้วครับนี่ครับ เมื่อตึงมือแล้วครับค่อยๆขันนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปครับใจเย็นๆนะครับ นะครับขันเข้าไปครับ เอาค่อยๆขันไม่ต้องขันเร็ว ค่อยๆขันเข้าไปเออเดี๋ยวแบบนี้แหละช้าๆเดี๋ยวท่านผู้ชมชมไม่ทันนะครับ นี่ขันเข้าไปครับ ตัวนี้สลักเขาก็จะเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับนี่ครับ เพราะว่ามีตัวนี้ครับ จอดก่อนนะครับหยุดก่อน จะมีตัว ขาวๆนะครับเป็นตัวที่สลักโซ่ออกนะครับเดี๋ยวโซ่สลักโซ่ก็จะออกมารูนี้นะครับ นะครับ เอาคุณพ่อค่อยๆขันครับค่อยๆขันใจเย็นๆนะครับ นี่ครับค่อยๆขันไปนะครับท่านผู้ชมเวลาทำก็ค่อยๆนะครับอย่าเร่งรีบนะครับ หมุนไป หมุนน็อต นี่ครับ เราก็จะมีสลักให้จับแบบนี้นะครับ ค่อยๆหมุนไปครับ สะดวกสบายครับตัวนี้เป็นโซ่ใหม่นะครับแข็งแรงมากครับ นี่ครับดูครับ เอาคุณพ่อขันเลยครับ นี่ครับ สลักโซ่ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เขาก็ดันออกมาแบบนี้นะครับ เอานะครับตัวนี้ ตัวดันสลัก นี่ครับสุดเกลียวนะครับ สลักโซ่ก็หลุดออกมาแบบนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชม ออกมาจากรูนี้นะครับ นะครับหลุดมาแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นสลักโซ่นะครับ นี่ครับ สลักโซ่ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ อ้าวตัวนี้เมื่อแบบนี้สลักหลุดออกมาแล้วครับเราก็คลายครับ คลาย ออกมาก่อนครับอ้าว คลายออกมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวดันสลักโซ่นะครับ คลายมาเลยครับคุณพ่อครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ อ่านะครับ เอาดูครับเอาดึงโซ่ออกครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัดโซ่จักรยานยนต์ หรือว่ารถเครื่องนะครับปกติเขาจะตัดสองข้อแบบนี้แหละครับ ฟังขันกันก่อน เอาเรียนนะครับ เขาเขาก็จะตัดสองข้อแบบนี้นะครับ นี่ครับสลักโซ่ก็อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะครับนี่ครับยัดเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ให้ดูนะครับ ยัดเข้าไปในตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราขันออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ออกไป ตัวนี้ก็ใช้ต่อได้นะครับจะมีข้อต่อโซ่อยู่นะครับ ใช้ต่อได้เลยนะครับ นี่ครับง่ายๆครับท่านผู้ชม ตัวนี้แหละครับ ตัวที่ดันสลักโซ่ออกนะครับ ก่อนที่เราจะตัดโซ่นะครับก็ให้คลาย ตัวนี้นะครับให้ไปจน หลุดเข้าไปใน ตัวประกบสีเหลืองนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคลายออกนะครับคุณพ่อคลายเข้าให้ดูนะครับเหมือนรอบแรกนะครับ จับไปก่อนนะครับ นะครับ มาคลายแล้วครับ เอาสมมุติว่าเราจะ ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็หมุน ตัวสลักนั่นแหละครับสลักขาวๆแล้วครับ ให้ หลุดเข้าไปในตัวประกบสีเหลืองเลยครับสีเนี่ยทองเหลืองนี่ครับ เอาครับขันเข้าไปครับ ให้หลุดไปเลยนะครับ หลุดเหมือนครั้งแรกเลยนะครับ หลุดเข้าไปไกลๆไกลๆเลยก็ได้นะครับ หลุดเข้าไปเลย นี่ครับ ก็หลุดแบบนี้แหละครับ เมื่อเราจะตัดโซ่อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ขัน ตัว
เออ
ทองเหลืองแบบนี้นะครับ เข้าไปประกบเหมือนตะกี้นะครับ ก็ทำเหมือน รอบเดิมนะครับ
ก็ก็น้อยๆนะ
นี่ครับก็สะดวกสบายดีนะครับ
น้อยนะมันจะมีหัวนะ
สำหรับ ตัวตัดโซ่จักรยานยนต์นะครับราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ
อันนั้นไหลไปได้
สี่สิบสอง บาท
เกี่ยวเข้าน่ะ
นะครับ นะครับก็ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีมากครับ ราคา สี่สิบสอง บาท แล้วก็ใช้งานได้ดีขนาดนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ